คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับ ผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Chat Super Thanks Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันศุกร์ที่ 15 ครับผมพฤศจิกายน 2567 ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 3 ครับผม วิ่งรูดเป็น 3 นะครับ 4 ตัว 5 6 3 8 ครับผม วิ่งรูด 3 นะครับผม 4 ตัว 5 6 3 8 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัว 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 4 ตัวครับ 5 6 3 8 นะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับ แล้วพอได้ 3 ตัวเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด3ครับผมวิ่งรูด3 4ตัว5 6 3 8นะครับผม จะตัด3ตัวได้5 6 3ครับผม กับ6 3 8นะครับ3ตัว5 6 3กับ6 3 8ครับผมเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม จะตัด2ตัวเด่นได้3 5ครับผม3 6ครับ แล้วก็38ครับผม35 36 38นะครับผมต่อไปเป็น2ตัวกันครับผม2ตัวกันวันนี้จะได้56ครับผม กับ68นะครับผม ตัดเลขครบหมดแล้ววันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขครบหมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่15พฤศจิกายน2567ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด3ครับผม4ตัว5 6 3 8 3ตัว5 6 3กับ6 3 8ครับผม วิ่งรูด3นะครับผม4ตัว5 6 3 8 3ตัว5 6 3กับ6 3 8ครับผม2ตัวเด่นครับผม35 36 38ตัวกันเป็น56กับ68นะครับผม2ตัวเด่นนะครับ53 5 35 36 38ตัวกันเป็น56กับ68ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ